ห้องครับก็นั่งเล่นนั่งคุยกับเพื่อนเล่นๆแล้วก็มีครูเดินเข้ามาแบบ
อ่าฮะ
เหมือนกับว่าเล่นวันคริสต์มาสแต่ละห้องก็ส่งวงแต่ละห้องไปอะไรเงี้ยครับก็เพื่อนปรากฏว่าเพื่อนในวงคือเป็นนักดนตรีหมดเลยคือเหมือนกับว่ามานั่งแบบคือไม่รู้จักกันเลยว่าคือรู้จักกันแต่ว่าไม่รู้ว่าใครเล่นอะไรเป็นบ้างแล้วคราวนี้ก็แบบเฮ้ยเอาคนนี้เล่นเป็นเหรอเนี่ยคนนี้เล่นกีตาร์เล่นก่อนโอจับกันเลยครับ
ตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออ อ๋อ ก็เลยฟอร์มวงกันเลย
ครับฟอร์มวงแล้วก็ เป็นวงมาตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะ
อื
ก็
อืม
ม
เริ่มร้องเพลงมาเรื่อยๆครับ
แล้วคือแสดงว่าเราต้องมีพรสวรรค์สิมาถึงปุ๊บร้องเป็นปั๊บเลย
อืม
ผมก็คือเหมือนผมชอบเพลงไหนผมก็ร้องตามอะครับก็ฝึกไปเรื่อยๆฮะ
อืม อ๋อมีพรแสวงด้วยเพราะว่าหลายคนเนี่ยมักจะแบบว่าเวลาเริ่มร้องเพลงแล้วแบบจะผิดคีย์เหมือนพี่เองเนี่ย
อืม นะ <laughs>
พี่หายใจพี่ยังผิดคีย์เลยนะจริงๆ
อย่าเอาประสบการณ์ตรงมาแบบอย่างนี้
<laughs> เลยอยากรู้ว่าเออถ้าคนที่เริ่มร้องเพลงปุ๊บเนี่ยพอเริ่มรู้ตัวว่าร้องเพลงเป็นเนี่ยแบบว่าไม่ผิดคีย์นี่ถือว่าโอเคแล้วนะถือว่ามีพรสวรรค์แล้วนะเออ
นะ แล้วมีศิลปินในดวงใจไหมคะน้อง Mark
อ๋อมีครับผมก็
ค่ะ
คือถ้าส่วนใหญ่ผมก็ชอบฟังเพลงแบบแนวแนวร็อกสากลมากกว่าอะไรเงี้ยครับก็
อ่า
ชอบ ชอบอดัมแลมเบิร์ตนะครับผม
อ่า
โอ้อดัมแลมเบิร์ต
ฮะ
เขาเสียงเจ๋งสุดยอดครับ
ค่ะ นี่
ไม่ใช่เสียงอย่างเดียวอะ
เสียงสูงปรี๊ดเลยครับ
อ่าฮะ
production เขาอลังการงานสร้างเออนะ
<laughs>
ครับ
อดัมแลมเบิร์ตเนี่ยนะฮะ
นะคะ
อดัมระเบิด
อดัมระเบิด
ระเบิด เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าจะให้ Mark โชว์แบบพลังเสียงสักนิดนึงจะไหวไหมสักท่อนหนึ่งเอาเพลงตัวเองเพลงตัวเองเออ
<laughs> ไหวไหม ให้แฟนคลับได้ชื่นใจหน่อยเพราะแฟนคลับนี่มากันเยอะแบบเยอะจริงๆนะ
โอ้โห จะดีเลยครับ
ดี
นี่ ไหนๆก็มาแล้วสักท่อนหนึ่งเอามะ
สักนิดนึงอ่ะหลีเพลงเลยเพลงสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งนะเอาเพลงตัวเองนี่แหละ
เดี๋ยวพี่หลีดเสียงนี้ให้
โอเค หายใจหนึ่งสองสาม
เอาปรบมือให้ก่อน
เป็นกำลังใจให้กับ Mark วิทวัฒน์ด้วยนะครับกับเพลงนี้เรื่องเดียวที่กลัวหนึ่ง